จังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมหารือคณะทำงานบริหารจัดการและขับเคลื่อนเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 1 ปี 2564 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมและรายงานผลการดำเนินงานในพื้นที่ ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับการหารือในครั้งนี้ ได้มีการติดตามการดำเนินงานในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ได้แก่การส่งมอบพื้นที่อุตสาหกรรมบางส่วน การบริหารจัดการที่ราชพัสดุในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการในพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย ซึ่งได้ดำเนินการตามแผนงานโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2564 ในส่วนของด่านพรมแดนบ้านน้ำพุร้อน ได้มีการสร้างอาคารสำนักงานด่านพรมแดนบ้านน้ำพุร้อน จุดผ่านแดนเรียบร้อยแล้ว ส่วนโครงการตลาดการค้าชายแดน ได้ก่อสร้างอาคารจำหน่ายสินค้าเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการของงบประมาณก่อสร้างถนนเข้าไปภายในตลาด หากดำเนินการแล้วเสร็จ จะเปิดให้จัดจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารทะเล ให้เป็นจุดแลกเปลี่ยนและตลาดค้าสินค้าส่ง และโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี และมอเตอร์เวย์สาย ขออภัยครับ และมอเตอร์เวย์สายกาญจนบุรีบ้านน้ำพุร้อน และศูนย์ราชการอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง จังหวัดกาญจนบุรีเป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางและภาคตะวันตก ซึ่งเป็นฐานเศรษฐกิจชั้นนำของภาคกลางและภาคตะวันตก ในด้านอุตสาหกรรมเกษตร การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมมูลค่าสูงระดับมาตรฐานสากล เชื่อมโยงกับกรุงเทพมหานครและพื้นที่โดยรอบอีกด้วยครับ